ข่าวร้อนแรง ชายแดนไทยกัมพูชาเดือดอีกครั้ง เมื่อมีข่าวลือสะเทือนวงการความมั่นคง เชลยเขมร สิบแปด รายที่ถูกควบคุมตัวโดยฝั่งไทย อาจถูกปล่อยตัวในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ แต่เบื้องหลังการปล่อยตัว มันไม่ใช่เรื่องของมนุษยธรรมอย่างเดียว มันคือเกมการเมืองข้ามทวีป เพราะมีรายงานว่าสหรัฐอเมริกาเข้ามากดดันโดยตรง ถึงขั้นประธานาธิบดีสหรัฐเอง ส่งสัญญาณถึงรัฐบาลไทยให้เร่งเคลียร์ และที่น่าจับตา ไม่ใช่แค่แรงกดดันทางการทูต แต่มีข้อตกลงภาษีนำเข้าสินค้าเข้ามาเป็นเงื่อนไข สหรัฐอาจใช้การค้าเป็นเครื่องมือบีบไทยให้ยอมตกลงปล่อยเชลย เพราะถ้าไม่ทำสินค้าไทยบางชนิดอาจถูกตัดสิทธิพิเศษทางภาษีทันที แต่เดี๋ยวก่อน ไทยไม่ได้ยอมง่ายๆ เพราะมีรายงานว่ารัฐบาลไทยโดยนายกอนุทินชาญวีรกูลตั้งเงื่อนไข สี่ ข้อชัดเจน ก่อนจะยอมปล่อยตัวคนเหล่านี้กลับประเทศ ข้อ หนึ่ง เขมรต้องถอนอาวุธหนักออกจากแนวชายแดนไทยทั้งหมด เพื่อยุติความตึงเครียด และป้องกันการปะทะซ้ำอีก ข้อ สอง ต้องร่วมมือเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ยังฝังอยู่เต็มแนวชายแดน เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านไทยในพื้นที่เสี่ยง ข้อ สาม ต้องกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติที่ใช้พื้นที่ฝั่งกัมพูชาเป็นฐานหลอกลวงคนไทย ตั้งแต่พนันออนไลน์จนถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และข้อ สี่ ต้องจัดการปัญหาการรุกล้ำพื้นที่ของประชาชนกัมพูชาที่ลักลอบเข้ามาใช้ที่ทำกินในฝั่งไทย ทั้ง สี่ ข้อคือเงื่อนไขที่ไทยยื่นแบบชัดๆ แต่คำถามคือเขมรทำได้จริงไหม หรือแค่สัญญาในกระดาษเพื่อเอาตัวเชลยกลับไปเท่านั้น เพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนเลย แถมยังไม่ส่งเจ้าหน้าที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดตามที่ตกลงกันไว้ด้วย แม้แต่เรื่องสแกมเมอร์เงียบอย่างต่อเนื่อง ประชาชนไทยเริ่มตั้งคำถามเสียงดัง รัฐบาลไทยทำอะไรลงไป นี่เราจะยอมปล่อยเชลยทหารเขมรกลับบ้าน ทั้งที่พวกเขายังไม่ทำตามสัญญาเลยเหรือ นายกอนุทินต้องออกมาอธิบายให้ชัด ว่าดีลนี้เป็นไปตามผลประโยชน์ของชาติจริงหรือไม่ หรือเป็นแค่การยอมจำนนภายใต้แรงกดดันจากต่างชาติ เพราะถ้าสหรัฐใช้การค้าเป็นเครื่องมือบีบไทยจริง นี่ไม่ใช่ดีลธรรมดา แต่มันคือการต่อรองสู้ครีม ต่อรองอธิปไตยของไทยบนโต๊ะเจรจาทางเศรษฐกิจ แต่ถ้ามองอีกมุม นี่อาจเป็นโอกาสของไทยในการพลิกเกม หากกัมพูชายอมทำตามทั้ง สี่ เกณฑ์ ไทยอาจได้ชายแดนที่ปลอดภัยขึ้น ได้พื้นที่เศรษฐกิจชายแดนที่มั่นคงขึ้น และได้ความร่วมมือด้านความมั่นคงที่แท้จริง แต่ทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงข่าวลือ ยังไม่มีคำยืนยันอย่างเป็นทางการจากกระทรวงกลาโหม หรือจากรัฐบาลไทยเอง คำถามคือ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ จะมีการปล่อยตัวเชลย สิบแปด นายจริงหรือไม่ หรือจะมีเกมลับหลังฉากบางอย่างที่เปลี่ยนสถานการณ์ทั้งหมด ประชาชนไทยทั้งประเทศกำลังจับตา รัฐบาลจะเลือกศักดิ์ศรีของชาติ หรือจะยอมแลกผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกับแรงกดดันจากมหาอำนาจ และสุดท้าย กระทรวงกลาโหมไทยจะออกมาพูดว่าอย่างไร เราจะได้รู้กันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ นี่คือข่าวร้อนชายแดน ดิวเชลยเขมร สิบแปด นาย เกมต่อรองระหว่างไทยเขมรและอเมริกา เกมที่เดิมพันด้วยเกียรติของชาติ